สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นวันอาทิตย์วันสุดท้ายของเดือนสิงหาคมนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็จะขึ้นเดือนใหม่ในเดือนที่ เก้า เดือนกันยายนแล้วนะครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ววันนี้ครับมีเรื่องต่อเนื่องจากคลิปวิดีโอเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างวิดีโอด้วย Grok AI วันนี้ครับเราจะใช้ Grok AI ในการสร้างภาพกันบ้าง ทำไมต้องเอา Grok AI มาแนะนำนะครับ เนื่องจากว่า Grok AI เนี่ยมีข้อดีก็คือเวลาที่เขาสร้างภาพเนี่ยนะครับ เขาใช้พรอมที่เป็นภาษาไทย อันนี้จะเหมาะอย่างมากสำหรับคนที่ไม่ชื่นชอบที่จะใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องอ่าไปเขียนแล้วก็เอามาแปล แล้วก็จะต้อง Copy แล้วก็จะต้องเอามา Paste อะไรแบบนี้ บางคนบอกว่ามันเสียเวลา Grok AI นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง เอ ไอ ที่สามารถสร้างรูปภาพได้อย่างง่ายดายด้วยพรอมที่เป็นภาษาไทย เอาละครับ เกริ่นกันมาซะยืดยาว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราจะใช้ Grok AI ในการสร้างภาพได้อย่างไร วันนี้ขออภัยนิดนึงนะครับ เพิ่งตื่นเมื่อสักครู่นี้เอง แต่ก็อยากทำคลิปนะครับ ช่วงเวลาไหนผมมีเวลา ผมก็อยากจะทำคลิปมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง อ่ะ มาเริ่มกันครับว่าเราจะใช้ Grok AI ในการสร้างรูปภาพได้อย่างไรนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะใช้ เอ ไอ ตัวใดๆก็ตามในปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ โดยเบราว์เซอร์หลักๆที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนั่นก็คือ Google Chrome นั่นเอง อ่ะ โอเค เราทำการพิมพ์คำว่า Grok นะครับ G R O K เข้าไปในช่อง address ทางด้านบนครับ จากนั้นก็จะพบกับ Grok แบบนี้เลย คุณคลิกไปที่ Grok นะ เมื่อวานนี้ได้เข้าสู่ระบบ Grok เอาไว้นะครับ เขาจึงจดจำ วันนี้ผมเสริมให้ก็แล้วกัน เวลาที่คุณอยากจะออกจากระบบของ Grok เนี่ย ทางมุมทางด้านซ้ายมือนะครับ จะมีรูปโปรไฟล์ของเราอยู่สามารถคลิกที่ Sign Out ได้ คือเวลาที่คุณไปใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ คุณก็สามารถออกจากระบบได้ด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่คุณอยากจะเข้าสู่ระบบ คุณก็มาคลิกที่ Sign In นะครับ แล้วก็เวลาที่เข้าสู่ระบบ ผมก็มักจะแนะนำให้เข้าสู่ระบบด้วย Google นั่นเองก็ Log in with Google นะครับ คุณก็พิมพ์อีเมลของคุณเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่รหัสผ่านของอีเมลของคุณนะ แต่อันเนี้ยเหมือนกับว่าระบบได้ได้จำเอาไว้ให้แล้วนะครับ ผมก็เลยเข้าได้เลย เวลาสร้างรูปภาพด้วย Grok เนี่ยนะครับ ก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้ครับ ชื่อ Create Image แนะนำให้คลิกก่อน เมื่อคลิกแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่าในช่องรับ prompt ทางด้านบนของ Grok เนี่ยเขาจะมีความแตกต่างจาก เอ ไอ ตัวอื่นๆ ก็จะมีคำว่า draw มาให้นะครับ หลังจากนั้น คุณผู้ชมก็เอาคำว่าอ่าโทษทีเอาเอา prompt ที่เป็นภาษาไทยของเราเนี่ยขึ้นไปวางตรงนี้ได้เลยครับ ของผมบอกว่าในแบบใส่สูทยืนยิ้มในมือถือกล่องยาสีฟันอ่ะคลิกที่ปุ่มทางด้านหลังนะครับ เป็นปุ่มกลมๆดำๆข้างในมีลูกศร เพื่อทำการ generate เขาจะถามเราว่าอายุของเราเนี่ยเกิน สิบแปด หรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอายุอยู่ในช่วงที่อายุที่เกิน สิบแปด นะครับ ก็ตอบว่า am สิบแปด uh, or older นะครับ คลิกไปตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ถึง I am not over สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด นั่นเอง อ่ะ โอเค คลิกไปนะครับ ต้องยืนยันนะว่า คือของ Grok เนี่ย ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า Grok เองเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถสร้างรูปภาพได้หลากหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะต้องอ่าให้เรายอมรับนะว่าเราเป็นเด็กหรือเราเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าภาพที่หลากหลายนั้นเราก็ไม่รู้ครับว่าภาพที่เกิดขึ้นนั้นจะมีอะไรบ้าง เหมาะสมกับเด็กหรือเปล่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการยืนยันอายุกันแบบนี้ รวมถึงในเรื่องของวิดีโอของ Grok ด้วยนะ ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าอ่ามันมีความหลากหลายมากๆ อันนี้ก็ต้องบอกให้เป็นข้อมูลกันเอาไว้นะ โอเค หลังจากที่เราบอกว่าสร้างวิดีโอในแบบใส่สูทยืนยิ้มในมือถือกล่องยาสีฟันเนี่ย คุณผู้ชมก็จะเห็นว่า Grok ก็จะสร้างให้กับเรานะครับ ในฟังก์ชันพื้นฐานโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยตัว Grok เองเนี่ยเขาจะมีคำแนะนำมาให้ คือเป็น guideline ให้เราว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกว่าคุณจะ generate ภาพอะไรเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาคำแนะนำตรงนี้ได้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะใช้คำแนะนำจาก Grok นะครับ ก็คลิกเลือกคำแนะนำหรือว่า prompt แนะนำตรงนั้นได้เลย เขาก็จะเอาคำแนะนำนั้นไป generate ภาพมาให้ใหม่นะครับ ก็ลองมาดูว่าคุณภาพของภาพนั้นดีแค่ไหน แต่ของ Grok เนี่ยผมอยากจะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยประทับใจในในความฟิตของของพื้นที่การเว้น space อะไรพวกนี้การจัดองค์ประกอบของภาพ ผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่กับในเรื่องของการ generate ภาพคนนะอ่ะเนี่ยหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับ กดเลือกคำสั่งหรือว่าเลือก prompt ที่เปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยเขาก็จะอ่ามี prompt ใหม่ๆ มาแนะนำให้กับเราต่อ ทีนี้เราเราลองมาดูครับว่าเราทำอะไรกับ Grok ได้อีก วันนี้จะพาไปดูความสามารถที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ คุณผู้ชมต้องคลิกเมาส์ไปที่รูปภาพ เมื่อเราคลิกเมาส์ไปที่รูปภาพแล้วเนี่ย มันจะมี Creative อยู่ หลังจากที่เราเอาเมาส์เลื่อนไปที่คำว่า Creative นะครับ แล้วก็คลิกไปที่คำว่า Creative เนี่ย อ่าก็ก็จะมีภาพตัวอย่างให้ว่าในแต่ละเมนูเนี่ย เขาจะสร้างรูปภาพออกมาในลักษณะแบบไหน ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อดีนะครับ ตรงนี้เป็นข้อดี เพราะเราสามารถรู้ได้เลยว่า อ๋อ ถ้าเมนูนี้คุณทำแบบนี้ได้ ถ้าเมนูนี้คุณทำแบบนี้ได้ อ่ะ ผมลองเลือก เป็น Bright Anime นะกันนะครับ ก็มาดูว่า Grok จะทำ Bright Anime ออกมาเป็นภาพแบบไหนนะครับ อันนี้คือข้อดี คือเราเห็นเลยว่าสิ่งที่เขาจะทำนั้นคืออะไร ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีตัวอย่างมาแปะแปะแปะเยอะแยะมากมายนะครับ เขาซ่อนเอาไว้ในเมนูเนี่ย การซ่อนเอาไว้ในในเมนู มันทำให้เราเนี่ยไม่งงนะครับ ทำให้เราไม่งง มันจะอยู่ในเมนู อะไรแบบนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆ ผมว่ามันโอเค อ่ะ อันนี้คือลักษณะของการสร้างที่เป็น Bright Anime ไปแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ในกรณีที่เราเลือก Creative เรารู้แล้ว และ Background คืออะไรล่ะ เราเราเลื่อนเมาส์ไปคลิกที่ Background คุณก็จะเห็นว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนพื้นหลังได้นั่นเอง เป็นปารีส เป็นลอนดอน เป็นโตเกียว อะไรพวกนี้คุณก็ลองเปลี่ยนดู ในแบบเป็นชาวยุโรปใช่ไหมครับ ผมลองเลือกเป็นลอนดอนแล้วกัน อ่ะ คลิกเลือกไป มาดูครับว่าเขาจะเปลี่ยน background ของภาพนี้เป็นยังไงนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ Creative เนี่ยมันจะเป็นสไตล์ของภาพ ว่าคุณอยากได้ภาพสไตล์แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นในส่วนของ Background นะครับ คือส่วนที่เป็นพื้นหลังของภาพ อยากจะเปลี่ยนพื้นหลังแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นก็เปลี่ยน แต่ว่าก็พอเปลี่ยนเสร็จก็จะมีสไตล์มาแนะนำเพิ่มเติมให้อ่ะแบบนี้คุณผู้ชมก็ลองไปเล่นดู ทีนี้อันสุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของ subject คืออะไร subject ก็คือตัวแบบ เราจะทำอะไรกับตัวแบบบ้างครับ จะมีใส่หมวกใส่หนวด นู่นนี่นั่นซูเปอร์ฮีโร่ costume อะไรแบบนี้ก็ก็มีนะครับ Golden Glow มีแสงออกมาทางด้านหลังนะครับ เป็นหุ่นยนต์ ใส่แว่น ใส่ชุดเกราะอะไรแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมก็ลองดู อ่ะ ก็ลองสามารถที่จะจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ อ่ะ อันนี้ remove people นะครับ อาจจะไม่มีคนเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอลองแบบ Golden Glow แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการใส่แสงเข้าไปทางด้านหลังของของตัวแบบ ก็จะทำให้ดูมีพลังอะไรทำนองเนี้ย เนี่ยคือรูปแบบของการสร้างรูปภาพของ Grok นะครับ ที่ก็ต้องบอกว่าก็แตกต่างจาก เอ ไอ ตัวอื่นอยู่นะ เนี่ยก็ได้ภาพออกมาสไตล์แบบนี้ครับ คลิกเมาส์ซ้ำไปที่ภาพ อยากจะดาวน์โหลดครับ คลิกที่ ปุ่มนี้เพื่อดาวน์โหลดภาพ ตามไปดูรูปภาพกันครับว่าหลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยรูปภาพเป็นยังไง ก็มีลายน้ำติดมานะครับ เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมได้เรียนรู้นะว่า Grok เนี่ยใช้งานในการสร้างรูปภาพแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะใช้งาน Grok ใน plan ชำระเงินก็ลองพิจารณาดูก็แล้วกัน วันนี้ก็เอา detail ในเรื่องของรูปภาพการใช้งานบนเครื่องคอมพิวเตอร์มาแนะนำกัน แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆก็พิมพ์มาไว้ในคอมเมนต์เหมือนเช่นเคยเลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ